พี่เอ็มไปแล้ว สวัสดีค่ะ เปิ้ลตากล้องรถซิ่งไทยแลนด์นะคะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจก็คือเราจะมาแอบพี่เอ็มถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าวีโก้กัน เนื่องจากว่าคราวที่แล้วที่เปิ้ลน่ะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าวีโก้ไป เปิ้ลสังเกตเห็นว่าเจ้าวีโก้เนี่ยมีเลขไมล์200,000 กว่าโลแล้ว ซึ่งเลขไมล์ค่อนข้างสูงเลย จากข้อมูลที่เปิ้ลได้ศึกษามานะคะ เปิ้ลได้ทราบว่าน้ำมันเครื่องสำหรับรถยนต์กระบะดีเซลเนี่ยมีอยู่ 2 เกรดรุ่น ก็คือ 10W30 กับ 15W40 10W30 เขาบอกว่าเหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลที่มีเลขไมล์น้อยกว่า 150,000 กิโลเมตร กับ 15W40 ที่เหมาะสำหรับรถยนต์ดีเซลที่มีเลขไมล์มากกว่า 150,000 กิโล ซึ่งเจ้าวีโก้เนี่ยควรจะต้องใช้ 15W40 เปิ้ลก็เคยคุยกับพี่เอ็มนะ แต่พี่เอ็มก็ยังรู้สึกว่าก็ยังไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากอะไร ก็ล่าสุดก็ใช้ 10W30 ไป วันนี้นะคะเราจะมาหักดิบกันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้าวีโก้โดยใช้เป็น Dynamic Common Rail 15W40 จาก PTT Lubricant แล้วเดี๋ยวเรามาดู react พี่เอ็มกันว่าเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเอาเจ้าวีโก้ออกไปใช้ ไปค่ะ เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเปิ้ลถึงเลือก Dynamic Common Rail 15W40 จาก PTT Lubricant มาเปลี่ยนให้กับเจ้าวีโก้ในวันนี้ เหตุผลแรกเลยก็คือพี่เอ็มเคยเปลี่ยนกับนาเล้งมาครั้งหนึ่ง ตอนนั้นพี่เอ็มใช้ตัว Dynamic Common Rail 10W30 จาก PTT Lubricant เหมือนกันค่ะ เปิ้ลก็เลยเลือกหยิบนำตัวนี้มา และอีกอย่างหนึ่งก็คือ PTT Lubricant เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์หล่อลื่น ให้กับคนไทยมานานกว่า 30 ปีแล้ว ในส่วนเรื่องของคุณภาพเนี่ยเปิ้ลไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ที่สำคัญเลย PTT Lubricant ตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Clean and Lock โดย Clean ก็คือการชะล้างให้เครื่องยนต์และกระบอกสูบมีความสะอาด Lock คือล็อกความสะอาดของเครื่องยนต์ และกระบอกสูบเพื่อไม่ให้คราบสกปรกไปเกาะติดที่ลูกสูบและชิ้นส่วนต่างๆ แล้วเมื่อเวลาที่เกิดการเผาไหม้เนี่ยก็จะไม่ไปสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ จึงรักษากำลังและการตอบสนองต่ออัตราการเร่งได้ดีตลอดอายุการเปลี่ยนถ่ายค่ะ มีฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรง ปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีในทุกสภาวะการใช้งาน โดยฟิล์มน้ำมันเครื่องจะทำหน้าที่อุดรอยรั่วต่างๆ เพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยไปไหลรวมกับน้ำมันเชื้อเพลิง และสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ค่ะ มีความเสถียรทนต่อความร้อน มีสารเพิ่มคุณภาพ เพื่อลดปฏิกิริยาออกซิเดชันจึงป้องกันการเกิดโคลนน้ำมัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอุดตันของกรองน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่องมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะและเหตุผลทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสาเหตุหลักที่เราเลือกตัว Dynamic Common Rail จาก PTT Lubricant มาเปลี่ยนให้กับเจ้าวีโก้ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเลือกของไม่ดีมาพี่เอ็มเอาเรื่องแน่ๆเลยค่ะ แล้วค่ะวันนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Dynamic Common Rail 15W40 จาก PTT Lubricant ให้กับเจ้าวีโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเย็นแล้ว แล้วพี่เอ็มก็ยังไม่กลับมาเลย วันนี้เราคงไม่ได้ไปทดลองขับกัน ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิ้ลนัดกับพี่เอ็มไว้ว่าจะเอาเจ้าวีโก้ไปซื้อของ เดี๋ยวเราลองติดกล้องนะคะ เพื่อไปดู react พี่เอ็มกันว่าเขาจะรู้สึกยังไง รู้สึกไหมว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป แล้วก็ feeling การขับของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามีโอกาสที่จะทำภารกิจของเราต่อให้สำเร็จกันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้แอบถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าวีโก้โดยที่ไม่บอกให้พี่เอ็มรู้ แล้วก็ชวนพี่เอ็มออกไปทดลองขับ พี่เอ็มก็ยังไม่ยอมไปสักที แต่วันนี้ค่ะพี่เอ็มมีนัดทำฟัน เลยได้มีโอกาสเอาเจ้าวีโก้ออกไปใช้ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่เอ็มเขากำลังแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวเราไปเปิดกล้องกันค่ะ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าวีโก้เนี่ยพี่เอ็มเขาจะติด GoPro ไว้อยู่แล้ว เปิ้ลก็เลยทำการชาร์จแบตเตรียมไว้เรียบร้อย นี่ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อพี่เอ็มเอาเจ้าวีโก้ออกไปใช้แล้วเนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราอะได้แอบถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าวีโก้ไป ไปค่ะ
วันนี้รู้สึกรถมันแปลกๆปะ
แต่ยังไงอะ
มันรู้สึกว่าแบบ รถมันนิ่งๆแล้วก็เครื่องมันแบบ เงียบๆเหมือนช่วงที่แบบเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ๆมาเลย
อืม มันก็เงียบขึ้นนะ
เงียบขึ้นใช่ไหม
ใช่
รู้สึกใช่ปะ
ใช่
เออคือแบบรู้สึกเลยอะว่าเงียบขึ้น
อืม
แต่เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปสักพักแล้วนะ
ก็ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะยิ้มอะไรทำอะไรมา
เขาแอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องวีโก้มา
เพิ่งเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนมาอีกอะ
ก็คือเขาอะอยากลองไง
อ่า
เขาก็เลยคราวเนี้ยที่เขาเปลี่ยนอะเขาเปลี่ยนให้พี่เอ็มไม่อยู่ใช่ป่ะเขาก็เปลี่ยนเป็นตัว
อ่า
Dynamic Common Rail 15W40 ของ PTT Lubricant
อ่า อ๋อไอ้ที่คุยกันไว้อะนะ
ที่ใช่ใช่แล้วตัวเองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีไงเขา
อ่า ก็ทีแรกก็ยังคิดว่ารถเราเนี่ยมันไม่ได้เก่าถึงขนาดต้องแบบไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัวนั้นไง
อ๋อก็เขามีข้อมูลแบบเหมือนเจอข้อมูลมาว่าเลขไมล์เกิน150,000แล้วควรจะใช้
เออ เออ
15W40
อ่า
อ่ะเขาก็เลยแบบให้ลองหักดิบเลยอะไรเงี้ย
อ้าว
ดูว่าตัวเองจะรู้สึกไหม
เออ
เออ
แล้ววันนั้นเปลี่ยนใครช่วยเปลี่ยน
ก็วันนั้นเนี่ยอยู่กับบอลให้บอลไทยเขาเปลี่ยนเองคนเดียว
อ่า
ให้บอลเก็บภาพให้เขา
อ๋อมีเก็บภาพทำคลิปด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
ก็ตอนที่เดี่ยวไปซื้อของวันนั้นน่ะที่เอาความที่ออกไปอ่ะ
อ่า อ๋อ
เออก็เลย
เออ
นิดนึง <laughs> ใช่ใช่
อ๋อก็คืออันนี้เปลี่ยนแล้ว เออ อ๋อเพราะว่าที่แรกอ่ะก็คือรู้อยู่แล้วแหละเรื่องข้อมูลตรงนี้ที่เราเคยคุยกันไว้แต่ประเด็นคือแบบยังไม่คิดจะเปลี่ยนเพราะรถเราอ่ะเราดูแลดี
อ่า ใช่ใช่
แล้วมันก็แบบไม่ได้เก่าไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ แล้วมันรู้สึกเลยใช่ไหม
ใช่แต่เนี่ยรู้สึกเลยว่า มันนิ่งแล้วก็มันเงียบและที่สำคัญเลยที่แบบว่าชัดเจนเลยนะก็คือแบบพอเวลากดตอนนี้มันติดเท้ามากขึ้นมันรู้สึกว่า เครื่องยนต์มันแน่น
อืม
อ่ะอย่างเราไปรีวิวรถใหม่ๆมาเยอะใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
ตอนเนี้ยรถเราอ่ะมันเหมือนรถใหม่
เหมือนแบบฟิตฟิตแรงแรง
ๆใช่ใช่เพราะปกติเนี่ย มันก็จะมีอารมณ์เล็กๆแหละเราคนใช้รถก็น่าจะรู้แหละว่ารถเรามันหลวมอย่างเราขับรถใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปรียบเทียบกับรถเราเองด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบไม่แน่น
อ่า อ่า อื
เราก็จะรู้สึกแต่พออันเนี้ยคือแบบเออมันติดเท้าเพราะเนี่ยเราขับออกมาไกลพอสมควรนะจากบ้านใกล้จะถึง
ม ใกล้ถึงร้าน <laughs> ใช่ใช่
ร้านทำฟันแล้ว เออ ก็คือแบบมันรู้สึกแล้วมันก็เอะใจมาตั้งแต่สตาร์ทเครื่องแล้ว
อืม
เออแล้วอันนี้คืออ๋อนี่
ไม่เห็นด้วย
อันนี้คือกดอัดไว้ด้วย
<laughs> กดอ่านตั้งแต่ก่อนออกมาแล้ว
อันนี้คือทำคลิปด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
ก็กะจะเอาไปรู้ไงอยากจะรู้ไงว่าตัวเองรู้สึกหรือเปล่าว่าแบบเขาแอบเปลี่ยนมา
อ่ะฮะ อ๋ออันนี้ก็แสดงว่าทำคลิป
เออ ใช่
โอเคก็จริงๆอ่ะผมต้องบอกกับเพื่อนๆก่อน ว่าผมอ่ะรู้ข้อมูลนี้มานานแล้วเพราะโฆษณาก็มีออกมาบ่อยๆว่ามันจะมีน้ำมันเครื่อง2ตัวใช่ไหม
อ่า
10W30
อ่าฮะ
แล้วก็ 15W40
ใช่
แต่ประเด็นเลยอ่ะเราก็ใช้ 10W30 มาตลอด
ใช่
เออหรือไม่ก็คือแบบใช้เป็นสังเคราะห์ 100%
อ่าฮะ
แต่ประเด็นเลย 10W30 เนี่ยมันถูกกว่าเยอะน้ำมันกึ่งสังเคราะห์เนี่ย
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบว่าอาศัยว่าเราเปลี่ยนบ่อยๆเอาละกัน 5,000 โล 7,000 โลเราเปลี่ยนทีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ประเด็นคือแบบเราก็ยังไม่คิดว่ารถเราเก่าถึงขนาดจะต้องไปเปลี่ยนเป็น
อ่า
15W40
อ่าฮะ
เออก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอให้มันแบบมันรู้สึกก่อนว่าเครื่องมันหลวมเครื่องมันเป็นหนักๆก่อนแล้วเราค่อยแบบ
อ่า
ไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทีนี้พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยชัดเจน
อ่าฮะ รู้สึกได้
รู้สึกได้คือประเด็นเลยไอ้เรื่องเงียบเนี่ยจริงๆอ่ะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกได้อยู่แล้วว่ามันเงียบขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันพุ่งขึ้นมันดีขึ้นแหละ
อ่าฮะ
แต่รอบนี้มันดีกว่าเดิมในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยอย่าง
อืม
ตอนนี้คือเราอยู่เกียร์5เรากดปุ๊บมาปั๊บ
อ่าฮะ เออ
สมมุติถ้าเราจะเชียนเกียร์เพื่อแซง
อ่าฮะ
มันก็มาเลย คือแบบเฮ้ยโอเคโอเคมาก
เออ
คือโหถ้ารู้อย่างนี้เปลี่ยนนานแล้วเออ
ก็นะเขาก็เลยหาโอกาสไง
ไม่คิดว่ามันจะชัดเจนขนาดนี้
อืมเชื่อเขาสิเขามีทีมวิจัย
อ่า ใช่
เออเขาต้องมีการทดลองแล้วแหละทั้งการใช้งานจริงแล้วก็ในห้องแลบว่ารถที่แบบใช้งานมาเยอะๆเลขไมล์สูงๆอ่ะ
อืม อืม
ก็ควรจะใช้เบอร์ความหนืด 15W40
อืม
เพราะว่ามันมีฟิล์มน้ำมันที่หนาไงมันไปเคลือบลูกสูบทำให้รถเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อืม อืม
อื
อย่างว่าแหละข้อมูลพวกนี้เราก็เห็นมาแล้วแหละแต่จริงๆก็อ่ย่างที่บอกอะในความคิดของเราเราคิดว่าเราดูแลรถเราดีแล้ว
ใช อ่าฮะ
แล้วมันยังไม่จำเป็นไง
อ่าฮะ
แต่พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บพอมันรู้สึกเนี่ยเราเอาทฤษฎีพวกนั้นอะขึ้นมาตอบโจทย์เราได้เลยนะว่า
อืม
คือลูกสูบเราใช่ไหมมันผ่านการเสียดสีมาตั้งตอนนี้รถเรา200,000แล้ว
ใช่
มันก็น่าจะแบบไม่ได้เท่าเดิมนะหลวมลง
อ่าฮะ
ไอ้พวกลูกยางอะไรต่างๆอะที่แบบมันน่าจะเสื่อมสภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาบอกว่ามันก็จะมีแบบเป็นสารที่ไปทำให้พวกลูกยางอะไรพวกนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
มันแบบเหมือนมันมีชีวิตชีวามันชุ่มชื้นขึ้นมา
อืม
แล้วก็ในเรื่องของที่เขาบอกว่าชั้นฟิล์มมันหนาใช่ไหม
อ่าใช่
มันน่าจะทำให้ ในส่วนของการรั่วไหลของการอัดระเบิดจุดระเบิดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันกลับมาดีขึ้น
ใช่
อันนี้เราเข้าใจเลย
อ่าฮะ
แต่เราคิดมาตลอดเลยว่าเราดูแลรถดีรถเรามันก็คงไม่เสื่อมไม่สึกหรอขนาดนั้นนะแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่ว่าแหละการใช้งาน 200,000 โลก็คือ 200,000 โลอ่ะ
ใช่
มันก็คือมันก็ใช้ไปเยอะนอกจากว่ารถ7 ปีอาจจะวิ่งไม่ถึงอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อันนั้นการเสียดสีหรือว่าตัวเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้ทำงานหนักอันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งจริงๆน้ำมันเครื่อง
อืม
Dynamic Common Rail เนี่ยผมใช้ทั้ง2ตัว
อ่าฮะ
นะครับก็ดีทั้งคู่นะอยู่ที่เลขไมล์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
10W30 หรือว่า 15W40
ใช่
นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันสำหรับใครที่แบบรถใช้งานมานานอย่างรถผมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
150,000 โลไปแล้วนะครับก็ลองใช้ดูนะครับตัว
ใช่
15W40 นะครับอยากให้ลองเพราะลองแล้วจะรู้เลยนะครับเลือกให้มันเหมาะสมกับรถของเรา
ใช่ อ่าฮะ ใช่
นะครับส่วนสำหรับใครที่เป็นรถใหม่นะครับอายุการใช้งานเนี่ยยังไม่ถึง 150,000 โลก็ใช้ตัว 10W30 ปกติได้เลย
ใช่
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้โหเป็นไงเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว
ค่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่เปิ้ลด้วยละกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมก็จะให้พี่เปิ้ลเนี่ยเขามีอิสระในเรื่องของการทำคลิปหรือว่าอยากที่จะทำอะไรเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยให้ทำแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะเห็นพี่เปิ้ลทำคลิปบ่อยๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ใกล้จะถึงร้านหมอแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำฟันก่อน
ใช่ ได้
นะครับนี่เดี๋ยวนี้เอาใหญ่แล้วนะโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ